เลยวันเนี้ย มือนี้กินข้าวเก่งมาก หน้าเหมือนคุณแม่จริงเหรอดูไปดูมาพี่ๆแสนดีจะกินข้าวหมดจานละโอ้โหวันนี้กลับมาแล้วหิวมากเลยนะคะ เนี่ยกินข้าวอบข้าวอบก็มีผักต่างๆนะคะแล้วก็มีไข่แล้วก็มี ตับด้วยนะคะวันนี้ แสนดีจะกินโชว์ใกล้หมดแล้วอีก3คำเท่านั้น อีก3ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทะเลนนะทะเลนแสนดีอ่ะ กินข้าวเก่งมาก ข้าวอบเฮ้ยใช่ไหมล่ะตบมือ เพราะแสนดีกินข้าวเก่ง เอานี่ออกดีกว่าเอานี่ออกตึงๆนี่ไง โอ้โหแล้วใครจะได้เป็นคนกินไข่อันนี้ โหแล้วใครจะได้เป็นคนกินไข่อันนี้ โหแล้วใครจะได้เป็นคนกินไข่ แม่คำนี้ใครคำนี้ให้ใครอ่ะฮะล่ะ ฮะล่ะฮะล่ะ ฮะล่ะฮะล่ะคำนี้ให้ใครคะ คำนี้ให้ใครกินดีนะพี่ๆว่าให้ใครดีคะ แสนดีกินหมดหรือยังก็ไม่รู้นะ โอ้ยังมีในปากอยู่เลยโอเค วันนี้กินเก่งที่สุดเลยล่ะนะ เพราะแสนดีกินข้าวตอนเหนื่อยๆเนี่ยชอบมากเลยบดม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 ทานอะไรวันนี้ทานข้าวอบค่ะกินข้าวอบ ข้าวอบกับตับนะแล้วก็มีผักต่างๆนะ คำนี้จะเป็นของใครนะ ไม่ให้ดีกว่าเอ๊ะให้เอ๊ะไม่ให้ดีกว่าเอ๊ะให้ก็ได้อะเอ๊ะไม่เอาหรอก เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้เน่เน่เน่เฮ้ เน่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  ฮะ อุ๊ย คุณพ่อมาแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันแล้วป่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันแล้วแสนดีกินข้าวก่อนเดี๋ยวอีก3คำเดี๋ยวแบ่งกันกินนะให้แม่กินไหมให้แม่กินไหม แสนดีให้แม่กินไหมให้เหรอให้เหรอโอเคแม่ช่วยกินนะ แม่ช่วยกิน1คำนะเอามา แม่ช่วยกินแล้ว คำเนี้ย อือฮึ โอเคเดี๋ยวต่อจากอันนี้แล้วเรามากินขนมกันนะโอเคไหม อิ่มแล้วเหรอ ไม่กิน อิ่มยัง อิ่มยังโอ้โหสวัสดีก็กินเยอะอยู่นะเนี่ยเหลืออีกนิดเดียว งั้นคำนี้เอาไข่ไหม คำนี้ใส่ไข่ไปด้วยโอเคไหม แซนดี้ แซนดี้ คำนี้เราใส่ไข่ไปด้วยนะ คำนี้ คำสุดท้ายเลยอะพอแล้ว last one นะ เอาอะไรเอาอะไร นี่เหรอไม่ใช่นี่เอานี่ไหม ไข่เหรอ Last one เลยแหละ อันนี้มันใหญ่ไปลูก ใหญ่ไปใหญ่ไป
เจ้าว่าคนจะไปส่งวันนี้เลยส่งพรุ่งนี้
ส่ง ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่อยู่ ส่งเลยก็ได้
ส่งวันนี้มานะส่งพรุ่งนี้เนาะ
อือฮึใช่ เก่งมากเก่งมากตบมือตบมือ วันที่7ธันวาคมฝากพี่ๆติดตามรายการสามแซบด้วยนะคะ สามแซบ เป็นวันพ่อค่ะ เป็นถ่ายรายการเนื่องในวันพ่อนะวันที่7ธันวา คือ วันอะไรนะน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ ฝากติดตามด้วยนะคะสามแซบ กระเป๋าป้อนข้าวกับมือให้น้องสนิท โอ้โหกินเก่งจังเลย สนิทชอบใช่ไหมล่ะ เอ้ย <laughs> สนิกินไข่ค่ะสนิกินไข่เก่งมากเลย <gasps> อุ้ยให้ของขวัญได้แล้วแสดงว่าเราโดน เขาเรียกอะไรเขาเลิกโดนปิดกั้นแล้วนะคะเลิกโดนบอกแล้วขอบคุณค่ะ ให้ของขวัญได้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนักการนะคะ เมื่อวานนักการหัวร้อนอะไรคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอารักนักการสวัสดีรักนักการไหม สวัสดีรักนักการปะ รักปะ สวัสดีรักนักการเนาะอู้สวัสดีรักนักการเห็นไหมล่ะ <laughs> ใช่น้องใช้มือเหมือนกับแม่ใช่ค่ะ เวลาเปิดมือแล้วมันจะยัมมี่ยัมมี่นะคะ โอ้ยกินเยอะจังเลยอะให้คำนี้ด้วยอะเป็นข้าวปั้นนะโอมากาเสะนะ ส่งเลยก็ได้ที่รักเนาะ คุณพ่อไปส่งน้ำพริกนะคะพี่ๆใครอยากทานน้ำพริกไปช่องเอิร์ธเปาได้เลยนะคะ เนาะ ใครอยากทานน้ำพริกแซ่บๆนะไปช่องเอิร์ธเปาได้เลยนะคะ ร้องเพลงระงับอารมณ์นักการหน่อย <laughs> ตอนนี้นักการก็มีผลิตภัณฑ์นะเป็นอะไรนะเป็นคอลลาเจนใช่ไหม คอลลาเจนหรือไฟเบอร์นะนักการโฆษณาหน่อยจิ อ่านไม่ทัน กินไปเถอะลูก <laughs> กินกับมือใช่กินกับมือแซบแซบแซบ เห็นไหมกินมือแล้วมันแซบ แพมมี่โกคอลลาเจนแพมมี่โกคอลลาเจน เดี๋ยวอุดหนุนดีกว่าแม่กินคอลลาเจน นี่คุณพ่อไปส่งน้ำพริกใช่ไหมคะ โอปอนปอนปอนข้าวข้าว
ข้าวพองแหละ ข้าวพองแหละ
โอ้ยแล้วชุดสวยด้วยนะเนี่ยชุดออกรายการเนี่ย ชุดสีขาว
พี่กินข้าวเองเลย
<laughs> ใช่เก่งมาก เด็กๆต้องกินแบบนี้ใช่ หมดแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่หมดเกลี้ยงเลยแสนดีกินเก่งมากว้าย <laughs> ดูนี่แสนดีดู หน้าตัวเองดิ <laughs> เดี๋ยวมองพ่อดิ คุณพ่อกำลังจะไปส่งน้ำพริกนะคะพี่ๆคนไหนชอบทานน้ำพริกไปเจอกันที่ช่องเอิร์ธเปาได้เลยนะคะ ว้าหมดแล้วไม่มีอะไรให้กินแล้วหมดละ <laughs> ฮะ หมดแล้วนะแสนดีกินเก่งมากเลย ใช่ค่ะคุณพ่อดูนะว่าแสนดีเนี่ยกินข้าวเก่งมากเลยวันนี้แสนดีกินข้าวอบค่ะข้าวอบกับ ปลา แล้วก็กิน มีตับด้วยนะแล้วก็มีเป็นผัก
โอ้ข้าวใครเนี่ยเต็มพื้นมาหมดเลย
ไม่น่าล่ะอิ่มไว
ดี ข้าวแสนดีเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้แสนดีเล่นอันนี้เหรอ ตะตะตะจ้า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  กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนค่อยเล่นนะ
มาขอหน่อยขอนะ
อันใหม่เลยพ่ออันใหม่เลย
ขอ
อันนี้เปื้อนแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร bubble bubble บาบาบา bubble ขอบคุณพี่ๆนะคะ 1,900 คนสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้แสนดีไปถ่ายรายการมาแสนดีไปทำงานมานะวันนี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหม ใช่เหนื่อยมากเลยวันนี้แสนดีไปกับคุณปู่คุณพ่อคุณแม่นะแสนดีไป entertain ใช่ไหม ใช่ไหมวันนี้แสนดีอ่ะ ไป bye bye คนทั่วเลยที่รายการสามแซบนะคะพี่ๆวันที่7 ธันวาอย่าลืมติดตามชมกันนะช่อง3 <laughs> อะไรอะป้าบีไปแล้วไม่ให้ป้าบีไปเหรอ ไม่ให้ป้าบีไปเหรอ <laughs> เอ้
เก็บผ้าก่อนได้ไหม
ย
เก็บผ้าก่อนนะ
เก็บผ้าก่อนเดี๋ยวป้าบีมานะโอเคนะ
ข้าวที่ตูดข้าวที่ มามามา
เนี่ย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  เนี่ย แสนดี เนี่ย ถ้าแสนดีเอ้า เอาไหม เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะป้าบีไม่มีอย่างนี้นะ เอากี่อันก็เอากี่อันแสนดีเอากี่อันลูกเอาเยอะไหมเอาเยอะเลยนะโอเคได้ ไม่ต้องร้องนะป้าบีไปเก็บผ้าค่ะ ต้องร้องหรอกเห็นไหมป้าบีมาแล้ว
ข้าวไง
<laughs> ตามทุกคน เอากี่อัน เอากี่อัน เยอะเลยใช่ไหม กินน้ำก่อนไหม อ่ะกินน้ำก่อนค่ะแต่นี้กินข้าวไปละ พยักหน้า พยักหน้า <laughs> เข้าใจปะ เข้าใจมั้ง7 ธันวานะพี่ๆสนุกสนานแน่นอน รายการสามแซ่บเพราะว่ามีคุณปู่ไปโอ้โหคุณปู่เมา เมาเยอะแยะมากมาย สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะแสนดีหิวมากเลยแสนดีกินข้าวหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ไหว กินข้าวนี้เห็นไหม กินข้าวเกลี้ยงเลยเห็นไหมเก่งมาก แล้วเราจะตามด้วยขนมนะโอเคนะ เอาขนมไหม พร้อมยังพร้อมยัง โอเค วาย ขนมหก ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก แสนดีกินอะไรคะ คุณพ่อไปส่งน้ำพริกค่ะ คุณพ่อไปส่งน้ำพริก ใครอยากบอกพี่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 ใครอยากกินน้ำพริกไปเจอกันช่องเอิร์ธเปานะคะ นะเอาอะไรลูก ใครชอบกินน้ำพริกมาอุดหนุนน้ำพริกแม่คุณกันได้นะคะที่ช่องเอิร์ธเปานะคะ คุณพ่อไปปักตะกร้าให้แล้วช่องเอิร์ธเปานะ EARTHPAO นะจ๊ะ น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมอร่อยเผ็ดไหมเผ็ด ควรแก่การซื้อไหมคะควรนะคะโอเคนะคะ <laughs> ขายของได้แล้วสบายใจแล้วเป็นแม่ค้า ค่อยๆกินค่ะลูก ตอนนี้ค่อยๆกินนะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆนะ ได้กินสัก10 อันเลยโอเคไหม โอเคนะ ขอบคุณพี่จินค่ะ เห็นไหม น้ำพริกไม่ดีเลยเพราะว่ากินข้าวไม่หยุดอร่อยมาก ที่แบบว่าเบื่ออาหารไม่รู้จะกินอะไรซื้อน้ำพริกไปกินกับข้าวสวยร้อนๆแค่นั้นก็พอเลยนะพี่ๆใช่ค่ะ
เยอะเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เย
เย้สวัสดี้ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ <laughs> พี่ๆเราโดนบล็อกอีกแก อีหยัง อีหยังเนี่ย น้องหน้าขอบคุณค่ะ
แล้วนี่
น้ำพริกทางเอิร์ธเปาค่ะช่องเอิร์ธเปาค่ะ เปาไปเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะชื่อเอิร์ธเปานะคะ
ได้ไหม
ฝีมือแม่คุณใช่ ตำมือค่ะพี่ๆค่ะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้มาไลฟ์ดีกว่า เย็นนี้เนี่ยคุณพ่อไปส่งของอยู่นะคะไปส่ง น้ำพริกอยู่ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ดีเนาะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนดีกว่าเนาะเป็นเอิร์ธเปาเป็นภาษาแต่ตอนนี้ภาษาอังกฤษอยู่นะแต่อนาคตเดี๋ยวจะเป็นภาษาไทยให้นะคะ จ้า อันนี้ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้ว ผมดก
นี่ไงไม่ไหว
กุ๊ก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 เน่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  ใครมัดผมให้ ป้าพานค่ะป้าพี่เลี้ยง ใช่ไหมอุ้ยแสนดีกินไป กี่อันแล้วคะเนี่ย นับสิ1 2 3เอาอีกไหม4เอาอีกไหม พอแล้วไหม อ่ะ หรอแสนดีกินเยอะมากเลยนะ ให้แม่ บ้างไหมล่ะ เนอะไม่เทนะเปลืองไม่เท เอาไว้ในนี่แหละเอาไว้ในนี้แหละเรียงกันตามลำดับ แล้วฉันก็กินตามลำดับโอเคไหม ถ้าแสนดี เค็มมือแสนดี อ้าวพอแล้วเหรอ อ้าวเก็บซะงั้นไม่กินแล้วเหรอคะ มามามา อ่ะ อ่ะ โอ้ ไม่ให้กินเลย มีการหลอกล่อด้วยนะ <laughs> จะขายดีไหมนะ วันเนี้ย ให้กินได้ไหม อ่ะ <laughs> วันนี้เจอกันช่องเอิร์ธเปานะคะ EARTHPAO นะคะ ใครอยากได้น้ำพริก น้ำพริกคุณบังออนอร่อยไหมอร่อยเผ็ด ไหม เผ็ด นี้เจอกันเดี๋ยวรอให้คุณพ่อกลับมาก่อน แสนดีฝาก พี่ๆดูนะ ติดตามรายการสามแซบนะคะคุณ ขวบ1 เดือนค่ะกำลัง19นี้กำลังจะ1 ขวบ2 เดือน ไวมากเลยนะ เฮ้ย กินเร็วจัง มัมมัม ขอกินบ้างได้ไหมขอกินบ้างได้ไหม หัวใจได้ไหมเพราะว่าเราโดนบล็อก เราโดนปิดกั้นพี่ I love TikTok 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 น้องเริ่มเดินค่ะแต่ยังขี้เกียจเดินอยู่ I love TikTok เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับ TikTok ของเราหุย ก็เพราะว่าแสนดีตด TikTok ก็เลย ไม่ได้ตดธรรมดามั้งเนี่ย อือหรือเปล่า ไอ้กินเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แสนดีชอบกินค่ะ <laughs> ใจดีเนาะแสนดีใจดีใช่ไหม แสนดีใจดีตบมือ ตบมือค่ะแสนดีใจดีมากเลยแสนดีไม่หวง แสนดีไม่หวงของกินหรอกเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะพี่ๆนะช่องเอิร์ธเปานะคะ <laughs> ให้ไหม อยู่ไหนอะ เอา แท้แน่แท้แน่แท้แน่ วันนี้นะขอบคุณค่ะ598ใจอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยตอนนี้หัวใจเรากลับมาแล้วเนาะ คือพี่เปาอะโดนบล็อกไป14วันอะ พี่ๆให้ของขวัญไม่ได้เลยว่ามันปิดรับสติกเกอร์ แม่เมื่อยคอ เอ้ยกินไวมากเลย โอ้โหเสียงกัดดังกรอบเลย ขนมเข้าได้นะแต่ดีชอบกินขนมมากเลยนะใช่ไหม แต่ดี love ขนมมากเลยนะ น้องชื่ออะไรน้องชื่อแสนดีค่ะน้องจะให้หูแม่กินขนมค่ะ โอ้ ขึ้นมาอีก2 นาทีให้ได้เออนั่นตีโอ้ยเจ็บ โอ้ย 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 เจ็บจริง เจ็บจริงอันเนี้ยเจ็บจริง โอ้ย แม่เมื่อยคอพี่ๆเคาะจอ เคาะจอนิ้วล็อก โอ้ยอย่าทำร้ายกัน โอ้ย โอ้ย แล้วแสนดีก็ นั่งที่โซฟาแล้วทีนี้ก็ ไปเจอ ทิชชู่ที่แม่ซับหน้าเนี่ยแหละ <laughs> แล้วแม่ก็มุดเอาไว้แล้วแสนดีก็รีบ กินทิชชู่ กินคำใหญ่มากเลยแม่ตกใจมากเลย แล้วแสนดีไม่สนใจด้วยแสนดีรีบกินรีบกินรีบกินเลยอะแสนดีกินทิชชู่อะ ออกรายการ ใครมาอุ้ยป้ากินเกลี้ยงเลยป้า เอ้ยไม่โยนไม่โยนทิ้งไปเลย
ไปเลย ไปอาบน้ำค่ะ ไปไหม
ไปไหมไปอ่ะ กินคำนี้ก่อน กินคำสุดท้ายอ่ะ
อาบน้ำกินนม
bye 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 พี่ๆก่อนพี่ๆเย็นนี้เจอกันนะ เนี่ยป้ามาแล้วอ่อนไหว เย็นนี้เจอกันทางช่องเอิร์ธเปา เอิร์ธเปานะคะ ทำไมมันฟุ้งจังเลยอ่ะ แม่คอเคล็ด